สวัสดีครับ ก็จะมาคุยกันเรื่องรมเขียวครับวันนี้ การรมเขียวก็ จริงๆก็ไม่ยากอะไร ยิ่งตอนนี้ ได้มีการจัดชุดรมเขียวไว้แล้ว ก็กรรมวิธีก็จะยิ่งง่ายขึ้นก็คือแค่ เอาไปต้มๆแล้วก็ ก็ออกมาเป็นแบบอย่างเงี้ย อันนี้เพิ่งเสร็จมันจะ มันจะ มันจะเป็นสีอ่อนๆ พอทิ้งไว้มันจะค่อยๆเป็นสีเข้มแล้วกลายเป็นสีเขียว ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันว่า มันทำยังไง สิ่งที่เราต้องมีคือกระทะ เอากระทะเนี่ยใส่น้ำ ใส่น้ำเยอะๆเลย แล้วก็ใส่น้ำเยอะๆ แล้วก็เอาหม้อ หม้อ หม้อเนี่ยต้องเป็นหม้อสแตนเลส แต่กระทะเนี่ยเป็นกระทะอะไรก็ได้ เพราะว่า กระทะเนี่ยมันจะแค่ น้ำในกระทะเนี่ยมันจะแค่ถ่ายทอดอุณหภูมิไปที่ไปที่หม้อเคมี คือเพื่อที่จะรักษาอุณหภูมิไว้ไม่ให้เกินอุณหภูมิการทำปฏิกิริยาของมัน อันนี้จะพอดีเลย จะทำง่ายๆ ไม่ต้องมีปลงประหลอด ไม่ต้องอะไรเลย แล้วจะจะค่อนข้างได้คงที่ อุณหภูมิจะจะคงที่ดีมาก หม้อก็ หาหม้อใหญ่ๆ แต่หม้อใหญ่ๆ ยังไม่ได้ล้างไม่เป็นไร อันอันนี้อันนี้เป็นเป็นหม้อทำกับข้าวค่อนข้างจะโสโครกนิดนึงใช้ไม่ได้ต้องต้องหม้อสแตนเลสสะอาด ก็ใส่ใส่น้ำลงไป หม้อต้องใหญ่ใหญ่ใหญ่หน่อย เพราะว่า ไอ้น้ำยาจะต้องเยอะ ถ้าไม่เยอะเนี่ย มันจะ มันจะทำปฏิกิริยาไม่ค่อยดี ก็ใส่ใส่น้ำอย่างหม้อนี้แนะนำว่าใส่น้ำประมาณห้าลิตร กับน้ำยาหนึ่งชุดที่จัดไปให้ ก็พอใส่น้ำเสร็จก็เอาไปตั้งตั้งไว้ตั้งไว้บนกระทะที่ใส่น้ำแบบอย่างเงี้ยแหละ น้ำจากน้ำน้ำจากกระทะที่มันเดือดเนี่ย มันก็จะถ่ายทอดความร้อนมาที่ที่หม้อ จะทำให้อุณหภูมิไม่เกิน ไม่เกินอุณหภูมิทำปฏิกิริยาของมัน ก็ไม่ยากอะไร จากนั้นก็ ตั้งตั้งตั้งไฟให้ อ่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืม พอใส่น้ำเสร็จอย่าเพิ่งตั้งไฟ เอา สารเคมี ที่จัดเป็นชุดไว้ให้ก็ จะมี จะมีอ่าที่เป็นน้ำ เอาน้ำเอาที่เป็นน้ำใส่ลงไปก่อน แล้วก็ไปตั้งไฟ ตึ๊ด พอไปตั้งไฟ สักพักหนึ่ง กะว่าน้ำยามันร้อนดีแล้ว ก็ประมาณว่าน้ำไอ้เนี่ยเดือดก็ตั้งไฟสักห้านาทีสิบนาทีเนี่ยก็อุณหภูมิมันก็จะถ่ายทอดมาที่ไอ้นี่ แต่ไอ้นี่จะไม่เดือด ไอ้นี่ต้องไม่เดือดเด็ดขาด พอไอ้นี่มันร้อนดีแล้วสักพักตั้งไฟสักห้านาทีสิบนาทีแล้วก็เอาสารเคมีที่เป็นผงๆที่จัดไว้ให้นั่นแหละเทใส่ลงไปอีก แล้วก็ตั้งไฟต่ออีกไปไปไปประมาณครึ่งชั่วโมง น้ำที่กระทะจะต้องเดือดแต่ที่หม้อไม่ต้องเดือดแต่ยังไงมันก็ไม่เดือดอยู่แล้วล่ะ พอผ่านไปครึ่งชั่วโมงเสร็จปั๊บเอาชิ้นงาน ลงไปต้ม ก็ลงไปลงไปลงไปตุ๋นก็ได้ พอใส่ชิ้นงานลงไปเนี่ยมันจะ มันจะเกิดฟองอากาศขึ้นที่ชิ้นงาน จะจะเห็นเลยว่ามีฟองอากาศเล็กๆฟุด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 ขึ้นมาน่ารักน่ารัก ก็นั่นแหละทิ้งไว้ประมาณ ประมาณสิบนาที พออย่าให้เกินนั้น แล้วก็ยกขึ้นมาพอยกขึ้นมาเสร็จเอา เอาโซเนกฉีด หรือเอา ดับเบิลยู ดี สี่สิบ ฉีดก็ได้หรือถ้าไม่มีก็ เอาเอาแช่ในน้ำมันก็ได้ น้ำมันน้ำมันเครื่องอ่ะน้ำมันเครื่องเก่าๆอะครับก็ง่ายๆไม่มีอะไร ชิ้นงานมันก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ อ่า ก็จะเป็นสีเทาๆอ่อนๆด้านๆนั่นแหละก็คือไอ้ฟอสเฟตมันไปเคลือบเคลือบชิ้นงานไว้แล้ว คราวนี้เราจะมา มาคุยกันนิดนึงว่า คือฝรั่งเนี่ยมันลีลาเยอะจริงๆมันไม่ได้ยากอะไร อ่า หลักการของมันเนี่ยนะคือเป็น electrochemical ไฟฟ้าเคมี เราจะต้องทำผิวงานก่อนที่จะเอาลงไปไปในหม้อน้ำยาเนี่ยผิวงานเนี่ยจะต้องอจะต้องฝรั่งมันใช้คำว่า fresh การทำให้ผิวงาน fresh ก็จะทำให้การนำไฟฟ้าของของชิ้นโลหะเนี่ยมันดีขึ้น ก็จะเกาะติดดีคราวนี้ผิวผิวงานเนี่ยมันจะต้อง fresh จะต้องจะต้องนำโลหะนำนำไฟฟ้าได้ดีเสมอกันเพราะถ้างั้นมันจะเกาะติดไม่พร้อมกัน เกาะติดไม่เท่ากันดังนั้นความสำคัญอยู่ที่การทำผิวงาน ก็คือ ฝรั่งมันมันบอกให้เอาไปพ่นทราย ก็ได้พ่นทรายก็ได้ แต่ว่าบ้านใครมีเครื่องพ่นทรายไม่มี ใครจะซื้อเครื่องพ่นทรายมาสะสมไว้ที่บ้าน จะแบกไว้คนอื่นเขาพ่นเขาก็ไม่พ่นให้หรอกเห็นเป็นปืนเขาก็ไม่เอาเขาก็กลัวตำรวจจับ เราง่ายๆ เอาน้ำส้มสายชูหน่อยนึง ละลายกับน้ำแล้ว ขัดกับกระดาษทรายเอาปืนเนี่ยจุ่มในน้ำส้มสายชูแล้วขัดกับกระดาษทรายกระดาษทรายเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเบอร์เราจะใช้ละเอียดหรือหยาบ ต้องขัดด้วยกระดาษทรายคมๆแค่เปิดหน้าผิวผิวผิวให้มัน fresh พอ พอเปิดหน้าผิวเนี่ยผิวมันจะเป็นด้านนิดนึง นั่นแหละถ้า ลูบสักสามสี่ทีอ่ะแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนกระดาษทรายเปลี่ยนกระดาษทราย แล้วต้องให้เสมอ คือให้ทั่วให้ทั่วชิ้นงานเลย พอ ขัดเสร็จเอาไปล้างน้ำให้สะอาดเลยเวลาทำงานกับ กระบวนการอันเนี้ย มือควรจะใส่ถุงมือ อยู่ตลอดเพราะว่าในมือเราเนี่ยมันมีไขมัน มันจะไปติดแล้วมันจะทำให้การนำไฟฟ้าของชิ้นงานเนี่ยไม่เท่ากันในจุดที่โดนมือโดนมีน้ำมันเนี่ยดังนั้นมือจะต้องสะอาดไม่มีไขไม่มีไขมัน ชิ้นงานก็ จะต้อง ดีเลยล่ะคือ เฟรชแล้วก็ ต้อง ไม่มีไขมันเน้นเลยอันนี้เป็นจุดสำคัญการต้มนี่ไม่ยากยากแค่เตรียมชิ้นงานให้ดีปัญหามันจะเกิดขึ้นจากการเตรียมชิ้นงานไม่ดีมันจะเกาะหรือไม่เกาะมันอยู่ที่การเตรียมชิ้นงานแค่นั้นเองซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไร คืออย่างที่เล่านั่นแหละแค่นั้นจบ คราวนี้ชิ้นงานก่อนที่จะลงไปต้ม ก็ควรจะอุ่นอุ่นชิ้นงานสักหน่อยนึงก็เอาตะแกรงมาวางไว้บนหม้อเนี่ยแหละแล้วก็อังอังชิ้นงานไว้ให้มันร้อนแล้วค่อยเอาลงไปต้ม ต้มเนี่ยอย่าต้มนานอย่าไปหวังผลแบบพิสดาร ก็ ประมาณสิบนาทีเนี่ยพอแล้วล่ะ หรือฟองหมดก็ฟองฟองที่มันผุดขึ้นจากชิ้นงานหมดก็พอโดยมากมันก็ไม่เกินสิบนาทีหรอกก็น่าจะพอเพราะว่าถ้าต้มนานเนี่ย มันจะไป มันจะไปละมันจะไปละลายไอ ไอที่ที่เราที่มันเคลือบผิวอยู่แล้วที่มันเคลือบผิวไว้ตอนแรกออกดังนั้นเนี่ยเอาแค่เอาแค่สิบนาทีพอ ก็ มันก็ไม่มีอะไรยากนะ เราว่าทำง่ายเลยแหละ แล้วยิ่งมีชุดสารเคมีที่เราจัดไว้แล้วเนี่ย คือแค่เอาสารเคมีเทลงหม้อไม่ต้องตกไม่ต้องตวงไม่ต้องอะไรเลย อุปกรณ์นี่ก็อุปกรณ์สามัญเลยเนี่ย แบบหม้อกระทะเนี่ยธรรมดาเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือผิวผิวของอ่ารมเขียวนี่มันจะค่อนข้างแข็ง แล้วก็ การมันจะมี มันจะล้างค่อนข้างยากนะหมายถึงว่าเวลารมเสร็จแล้วเนี่ยดังนั้นควรจะถอดชิ้นส่วนออกถ้าเป็นไปได้แต่ถ้าถอดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมันก็มันก็ใช้ได้เราเราก็ใช้ได้ดูแล้วว่ามันใช้ได้ ไม่ต้องถอดก็ได้แต่อันไหนถอดได้ก็ถอดถ้าถอดไม่ได้ก็ไม่ต้องถอดอย่าอย่าพยายามปืนนี่อย่าพยายามถ้าถอดไม่ได้นี่อย่าพยายามอย่าพยายามฝืนมันจะพังโดยเฉพาะปืนเก่าๆเนี่ยคือมันโดนช่างช่างก่อนหน้านั้นยำมาแล้วไงเราอย่าไปยำมันเพิ่ม ให้ให้มันให้มันอยู่ของมันนั่นแหละดีละ ก็ไม่มีอะไรมันก็ง่ายๆนะ เนี่ยมันก็ออกมาเป็นลักษณะอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเป็นสีเขียวเข้มๆขึ้นเอ้ยอยู่ไหนวะ เออบ้านมันค่อนข้างรกอะนะอันนี้อะไรอ๋อนี่หินลับมีดไม่ใช่ นี่อะไรอ๋อนี่ท่อน้ำไม่ใช่ เอ บ้านมันรกเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ไม่รู้หายไปไหนหมาอาจจะไปเล่น ไม่ใช่นะ อ่ะนี่ อันนี้เป็นชิ้นเล็กชิ้นเล็กชิ้นแรกที่ลองอันนี้ อันนี้ประมาณ ทิ้งไว้ประมาณสองสองวันวันสองวันก็จะมันจะกลายเป็นสีสีเข้มขึ้นมาแล้วก็อมเขียวละ เห็นไหมเห็นไหมอมเขียวละ อ่า แข็ง ลื่นๆสนุกดี ไม่ไม่ยากเลยจริงๆคือ มันมันจะมีฝรั่งลีลากับคนไทยแบบลีลาที่จะทำเป็นว่ามันโอ้มันยากมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้ มันต้องแบบโอ้ยสารพัดที่มันจะจะพูดกันให้มันดูเท่จริงๆมันไม่ต้องเท่เอาง่ายๆมันง่ายๆอย่าให้มันยากเราจะพูดง่ายๆอย่างนี้ ไอ้รมเขียวเนี่ยมันใช้ในในสงครามในอาวุธสงคราม คราวนี้ของอะไรที่มันใช้ในอาวุธสงครามเนี่ย มันต้องทำง่ายเพราะว่าถ้ามันทำยากเนี่ยมันจะผลิตออกมาไม่ทันให้ทหารใช้ คิดง่ายๆแค่นี้เครื่องบินรบเนี่ย เราเนี่ยเคยซ่อมเครื่องบินรบ ไอคนที่มันสอนเราซ่อมเนี่ย มันพูดเลยบอกว่าเครื่องบินรบเนี่ยนะ มันจะต้องเป็นของที่คนที่โง่ที่สุดขับมันได้และคนที่โง่ที่สุดซ่อมมันได้เพราะว่าไอคนที่โง่ที่สุดเนี่ยแหละอาจจะยังไม่ตายแล้วจะต้องมีหน้าที่ขับไอเครื่องบินรบนี้ นั่นแหละมันเป็นหลักการมันมีแค่นั้นคืออย่าไปอย่าไปลีลาตามฝรั่งว่าแบบโอ้มันจะต้องไปวัดไปอะไรแบบวุ่นวายไม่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 ต้องไม่ต้อง ง่ายๆเลยเนี่ยก็อุปกรณ์ก็ดูมีขวดน้ำมันอันนี้ไม่เกี่ยวอ้อ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งของ ของการล้างรมดำเก่าออกก็น้ำส้มสายชูเอาน้ำส้มสายชูเทใส่ถาด ให้ท่วมปืน ผสมน้ำอ่าอย่าใช้น้ำส้มสายชูทั้งหมดเพราะว่ามันเปลืองผสมน้ำแล้วก็แช่ทิ้งไว้ไอ้รมดำมันก็จะเป็นสนิมสีแดงๆขึ้นมาเอาเอาอะไรลูบๆก็ออกง่ายดีไอ้วิธีนี้เหมาะสำหรับการทำไอ้เนี่ยแหละ puckerize เนี่ยแหละไอ้รมเขียวเนี่ยเพราะว่า มันจะ เราจะต้องล้างรมดำเก่าออกให้หมดแล้วก็ล้าง อะไรออกให้หมดให้เหล็กเนี่ยขาวเลยต้องเหล็กขาวเลยนะเพื่อให้เขาเรียกว่ามันฝรั่งมันบอกว่า fresh น่ะคือแบบ แบบ fresh อะแบบ freshie แบบ fresh เออคงเข้าใจอะทุกคนก็เรียนภาษาปากีสกันมา ก็ต้องขาวใสเลยอะแต่ไม่ใช่เงานะ แต่เหล็กต้องขาวเลยจะเป็นเหล็กขมุกขมุกขมวยอะไรไม่ได้นะ เออ อันนี้ก็บ้านก็รกนิดนึงอ่ะก็ชายโสดนะนะ ไม่ค่อยมีใครช่วยทำอะไรก็ มัวแต่วันๆก็มัวแต่เล่นไอ้ของพวกเนี้ย อ่าหม้อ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 ต้องสะอาดนะหม้อหม้อแบบนี้ไม่ได้นะนี่แค่เอามาสาธิตให้ดูคือจะถ่ายให้ดูอ่ะมาหลายวันแล้วแต่แบตเตอรี่กล้องมันเป็นอะไรไม่รู้มันถ่ายไม่ได้ เออนี่เพิ่งไปจัดการจัดการกับแบตเตอรี่ใหม่มานะครับก็เลยเพิ่งมาถ่ายดูวันนี้จริงๆก็ไม่มีอะไรยากก็เครื่องมือเนี่ย เราก็ใช้เครื่องมือสามัญสามัญเนี่ยแหละ เนี่ยก็นั่งทำกับพื้นตรงนี้ยุงเยอะมากเลยแต่ไม่มีอะไรยากทุกอย่างทุกอย่างง่ายบ้านบ้านบ้านรกนิดนึงไม่ไม่นิดอ่ะค่อนข้างจะสกปรกเลยแหละ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำความสะอาดบ้านละ ก็ ฝากด้วยแล้วกันครับก็ถ้าสนใจจะรมเขียวเนี่ยก็ ติดต่อมาได้คุยได้ไม่ซื้อไม่ว่าแนะนำได้บอกสูตรได้ แบบจริงใจอ่ะแบบคือเราเรา อยากให้คนมีความรู้เอ่อแล้วถ้าเป็นหน่วยราชการทหารตำรวจต้องการจะแบบอบรมข้าราชการ แบบ เจ้าหน้าที่ให้มีความรู้ทางด้านการรมดำนี่ติดต่อมาได้เลยแต่ว่า ขอเป็นในกรุงเทพเพราะว่าที่บ้านมีหมาหมาหมามันเยอะ เนี่ยหมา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 เยอะเลยก็ต้องดูแลหมาจะไปไกลๆไม่ได้เดี๋ยวไม่มีใครให้ข้าวหมา ก็แต่ยินดียินดีช่วยราชการทุกประการก็คือพวกนี้ยินดีช่วย เรื่องการรมดำนี่ ได้ได้หมดครับเอาโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ